เพราะวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ คือสิ่งสำคัญในการเจริญเติบโตของลูก ถ้าไม่อยากให้ลูกขาดวิตามิน ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ แต่ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้ไม่เจ็บไม่จนทุกท่านเลยค่ะ ร่างกายบอกอะไรได้หลายอย่าง อาการต่างๆที่เกิดขึ้นจึงเป็นสัญญาณบอกอาการขาดวิตามินของทารกได้เช่นกัน มาดูกันค่ะว่าจะสังเกตอย่างไร อาการขาดวิตามินในช่วงแรก มักจะมีอาการไม่เฉพาะเจาะจง เช่น เบื่ออาหาร อ่อนเพลีย น้ำหนักลด นอนไม่หลับ แต่หากขาดมากขึ้นจนถึงระดับวิกฤต จะแสดงอาการชัดเจน โดยอาการขาดวิตามินที่พบบ่อยมีตามนี้เลยค่ะ 1. วิตามิน A จะมีอาการตาแห้ง หากขาดรุนแรงอาจทำให้ตาบอดกลางคืนได้ และมีการเจริญเติบโตช้า 2. วิตามิน B หากขาดวิตามิน B1 อาจเป็นโรคเหน็บชา แขนขาอ่อนแรง เบื่ออาหาร เหนื่อยง่าย และเกิดความรู้สึกสับสนได้ วิตามิน B2 อาจเกิดแผลที่มุมปากหรือที่เรียกกันว่าโรคปากนกกระจอก วิตามิน B6 หากขาดก็อาจทำให้อ่อนเพลีย วิงเวียนศีรษะ ซึม และมีความคิดสับสน คลื่นไส้อาเจียน วิตามิน B7 หากได้รับไม่พอจะทำให้เบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียน ลิ้นอักเสบ ผิวหนังซีด แห้ง และหลุดออกเป็นหย่อมๆ อาจมีอาการซึมเศร้า และวิตามิน B12 หากได้รับไม่พอ อาจทำให้มีอาการโลหิตจาง อ่อนเพลีย เกิดความบกพร่องของระบบประสาท ชาตามปลายมือปลายเท้า และความจำเสื่อมได้ 3. วิตามินซี หากได้รับไม่พอจะทำให้เกิดโรคโลหิตจาง เลือดออกตามไรฟัน เหงือกบวมแดง ฟันจะโยกคลอและหลุดง่าย แผลหายช้า กล้ามเนื้อขาไม่มีแรง 4. วิตามินดี ในเด็กกระดูกจะอ่อนกว่าปกติ พบบ่อยที่กระดูกสันหลังตอนล่าง กระดูกเชิงกราน และกระดูกขา จึงมักส่งผลให้มีท่าเดินที่ผิดปกติและล้มได้ง่าย 5. วิตามิน E หากได้รับไม่พอจะทำให้ผิวหนังบวม เป็นผื่นแดง เม็ดเลือดแดงมีรูปร่างผิดปกติและแตกได้ง่าย จนเกิดภาวะโลหิตจางได้ 6. วิตามิน เค หากได้รับไม่พอจะทำให้เลือดแข็งตัวได้ช้า เมื่อมีบาดแผลเลือดจะออกง่ายกว่าปกติ ดังนั้นสำคัญมากๆที่ลูกควรทานอาหารให้ครบทุกหมู่ในปริมาณที่เหมาะสม หากสงสัยว่าลูกมีอาการขาดวิตามิน ควรปรึกษาคุณหมอเพื่อทำการตรวจหาสาเหตุก่อนนะคะ สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ ดูแลลูกทุกวันให้แข็งแรง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร